ระวางแล้วจัดแจงให้ดูวิธีการเก็บหรือสัมภาษณ์อยู่ท่านี้นะ ด้านนี้เป็นพวกประทัดสีข้างๆประทัดสีข้างๆ ปัญญาเนี่ย ตอนนี้ก็ดีนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อันนี้เป็นผ้า บูชาเรือของเรือพระที่นั่ง ทีนี้แต่นี้ก็ถูกปลดวางแล้วเป็นของเก่าซึ่งเราทำการทำผืนใหม่มาและผืนเก่าทำการบูรณะหรือซ่อมจัดแจงที่นี่ ผืนใหม่ที่เราอยู่นี่เราใช้ผ้าพลาสติกคลุมไว้นะพวกนี้เป็นเราปลดวางแล้วไม่ได้ใช้เราให้สำนักช่างศิลป์ทำการบูรณะหรือซ่อมมาแล้วจัดแจงโชว์ว่า วิธีการเก็บบูชาตากผ้าอยู่ท่านี้นะวิธีการเราใช้จักรเดินไม่ได้ใช้จักรเย็บไม่ได้ครับคือเราต้องเย็บไปสอดกระจกไปเย็บไปสอดกระจกไปนะเห็นไหมมีกระจกสอดเข้าไปนะ ใช้จักรเย็บไม่ได้นะ อันนี้เป็นผ้า บูชาเรือของพระที่นั่งอเนกราชวงศ์ตัวนี้เห็นไหมตรงกลางเป็นรูปพญานาคพญานาคเห็นไหม แล้วก็พื้นกลางเป็นสีชมพูให้ตรงกับสีท้องเรือเห็นไหมสีท้องเรือนี่เป็นสีชมพูเห็นไหม ลำนี้เป็นเรือพระที่นั่งอเนกราชวงศ์อันนี้คืออนันตนาคราชใครทราบไหมว่าระหว่างอนันตเนกแปลว่าอะไรครับ อนันตเนกแปลว่าอะไรครับ อนันตเนกแปลว่ามากมายคือไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง ถ้าใครสังเกตไหมไม่สังเกตเลยตรงนี้รูปพญานาคนะครับนี่พญานาคหนึ่งตัวหนึ่งตัวเห็นไหมนี่กาบเรือสังเกตอ่านมองนี่จะเห็นชัดอันนี้เราเห็นชัดเห็นไหมมีรูปพญานาคหมดเลยเห็นไหมนี่พญานาคหมดเลยเห็นไหมนี่เป็นรูปเป็นพญานาคหมดเลยดูใกล้ๆจะเห็นชัดที่เป็นพญานาคพญานาคพญานาคหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นผ้าม่านของเรือพระที่นั่งครับผ้าม่าน ลำนี้ใช้บน8ผืนนะ8ผืนนี่เองนะอันนี้เป็นผ้าม่านของเรืออนันตนาคราชสี่ผืนตรงนี้สี่ผืนตรงนี้ สำหรับผู้ขับเหในการร้องตอนมีพระพีแล้วนั่งตรงนี้ เหเพียงแค่ท่านเดียวเหสดๆเลย ที่เราได้ยินเสียงคลื่นหรือกล้องไปตามริมของแม่น้ำเขาใช้คลื่นหรือเครือข่ายของเรือ ซึ่งเขายิงเสาอากาศขึ้นไปที่จานดาวเทียมแล้วยิงลงมา แล้วก็จะมีเสาอากาศข้างล่างรองรับอยู่ เมื่อผู้ขับเหในการร้องเนี่ยกดเหตัวนี้มีเสียงกระท้อนกับเสาอากาศและกลับที่ร่องน้ำเองนะเพียงแค่ท่านเดียวนะครับ ใครทราบไหมว่าทำไมลำนี้ 61ทำไมลำอื่นเนี่ยอย่างสุมหลงนารายณ์นะ50ลำนี้54แต่ลำนี้ทำไมเป็น61ครับ ทำไมเป็นเลขที่ทราบไหมครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีคนยิงธนูอยู่หนึ่งคนอยู่ด้านหน้านั่งอยู่ด้านหน้าเลยเขาเรียกว่านักขราชเป็นมือยิงธนูในสมัยก่อนนะเขาเรียกนักขราชนะ มาเลยครับเดินมา นี่เราจะทำการบูรณะหรือซ่อมนะครับเพราะเนื่องจากลงไปใช้ไปแล้วทีแล้วท่อช็อคขีดไว้เราต้องทำการซ่อมให้อยู่สภาพเดิมนี่คือสภาพที่ลงไปใช้แล้วนะถ้ามาสำรวจแล้วจะทำขีดไว้เราจะทำการบูรณะหรือซ่อมนั่นเองนะครับไม่สงสัยอะไรนะ เดินมาเลยครับค่อยๆเดินมาครับนี่นะ นี่เป็นทองจริงทั้งหมดเลยครับนี่เป็นทองจริงหมดเลยนะ นักเรียนที่เห็นนี่เป็นทองจริงทั้งหมดนะครับแต่มันเป็นทองคำเปลว100%เนี่ยทองจริงทั้งหมดเลยที่เห็นเนี่ยทองจริงทั้งหมดเลยนะเป็นทองคำเปลว100%นะครับ มาครับเดินมานี่เป็นรูปยักษ์นะส่วนบนเป็นยักษ์ส่วนล่างมีปีกเป็นนกเห็นไหมนี่มีปีกเป็นนกนะ ชื่อพวกนี้เอามาจากพวกวรรณคดีทั้งหมดนะวรรณคดีทั้งหมดพวกรามเกียรติ์นั่นเองนะครับนี่รามเกียรติ์ทั้งหมดเลยนะ อันนี้เป็นรูปพญานาคอนันตนาคราชมีทั้งหมด7เสียนมาดูใกล้ๆมาเลยลูกเดินมาเห็นไหมลูกเห็นไหมตรงกลางหนึ่งเห็นไหมด้านข้างข้างละสามจึงเรียกอนันตนาคราชนาคเจ็ดเสียนนั่นเองนะเจ็ดเสียนนะเราจะไม่เรียกคำว่าหัวนะครับเรียกคำว่าเสียนนั่นเองนะครับ มาดูนี้อเนกกับชับชงลำนี้นี่อเนกกับชับชงนี่เห็นไหม อเนกกับชับชงนี่ ลำตัวเป็นพญานาคครับลำตัวพญานาคนี่เสียนเป็นเทวนาพญานาคเห็นไหมแต่ข้างบนทำไมเป็นเทวดาเห็นไหมเห็นไหมมีหมด7เสียนเหมือนกันเห็นไหมตรงกลางหนึ่งด้านซ้ายขวาด้านละสามนี่เป็นพญานาคนะแต่เสียนเป็นเทวดานะครับ ใครสงสัยอะไรครับถามเลยครับถามเลยใครไม่เข้าใจไหนไม่ทันถามเลยครับนะถามเลย ถ้าไม่ถามผมจะสรุปเลยนะครับ ท้องเรือสีดำ อันนี้สีชมพูใช่ไหมเป็นสีของกันที่ห้าอันนี้เป็น พญานาคซึ่งอยู่ในน้ำมันจะสีเขียวนะ อันนี้สีแดงก็คือสีเนื้อปัจจุบันนี้นะ ไม่ให้ตรงกับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ทาสีดำนั่นเองนะจึงช่างจึงทาสีแดงไว้ให้แตกต่างออกจากกันเท่านั้นเอง มีใครสงสัยไหมครับสงสัยไหมครับไม่สงสัยถามเลย